Police steady watching me. Every day they clocking me. Every day they clocking me. Police steady watching me. Every day they clocking me. Red alert, I'm the dangerous. I keep that clock on.
โอ้ยบินเลย เปิดมาก็บินแล้ว เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่
พ่อแม่มึงสอนแบบนี้เหรอ
เฮ้ยบินมากขึ้น เนี่ยบังกล้องชินรวย Channel ดิ
อย่างนี้เลย
ร้อนไอ้สัตว์
นี่งั้นถอยไปหน่อย
เฮ้ยเนียนเว้ยเนียนเว้ยวลากร
เล่รุ่นใหญ่
โอ้ no oh no เอ้ยเอ็กเกล
มาดิวะ
ไอ้ควาย ไปเฮ้ย
ส่งให้เลรุ่นใหญ่
เซนเปิด อุ้ยเกือบได้ลุ้นเกือบได้ลุ้น โอ้ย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 ไปโอ้ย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 
เฮีย
โอ้ยเดือดเดือดเดือด
เล่ เล่
เอ้ย Oh no oh no oh no เอ้ย
เออยูโรคนเดียวเลย แบงค์เข้าเลย แบงค์เข้าเลย เหลือเลย
โอ้ย เออเลนรุ่นใหญ่
เหลือเลยเหลือเลยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ no สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ ยูโรยูโร ยูโรยูโร โอ้ โอ้ยเฮียเซนแม่งพลาดเยอะว่ะ ต่อหยอกเพื่อนสู้ๆเพื่อน เซนเอาหน่อยเพื่อน เสียงโคตรดังจริงอะ
หวยก่อน หวยก่อนกี้ หวยก่อนกี้สัตว์หวยแมนยู
เอ้ย เอ้ย
หวยก่อนกี้อะไรมึงไอ้แบงค์ก่อนกี้หมด
แบงค์ไปแบงค์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มีลุ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยูโร
ยูโร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ no
เอ้ย เอ้ย ท่านฟีฟ่าครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ปัญญาอ่อนมึงหยุดพูดไปฟีฟ่า
ให้ไม่พูดไหนเฮีย
เออชอบเดี๋ยวไม่ต้องพูดแล้ว
เออปากไปมึงอ่ะ
รอให้จบครึ่งแรกก่อน เฮ้ย ไอ้สีโล
เฮ้ย
อะไรแม่งเออโง่ เออ โอ้ no โอ้ no
ไหวไหวไหวกันได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวละ เออโง่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยโดนกู
ยูโร
โอ้
เอา no ตอนกี้ มาอะไรเหี้ยเทนบาแล้วเทนบาแล้วบาแล้ว เฮ้ยยูโรยูโร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอายูโรหายไปไหนวะไอ้เหี้ยล็อกไม่ทัน
ก้าก้าก้ามาเลย
ไปมีการเปลี่ยนตัว เก่งมากเพื่อนแฟรงค์ สวยเฮ้ยรุ่นใหญ่จัดเฮ้ย เอ้าเฮ้ยผิดพลาดเล็กน้อย
แล้วเป็นคุยเลยทำไมจะลั่นไม่ได้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ควายกลับไปวิ่ง
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอ็กเกล เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเมื่อกี้กูปั๊มหน้าตาย
ไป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 
แล้วไอ้เต็มบอกขึ้นว่ะ
ขึ้นแล้วลูกพี่กู
เฮ้ยยูโร
ว้าว เอาฝั่งนู้นมีเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย สวยแล้วเพื่อน
เฮ้ย เดน ยูโร
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เพื่อน มึงจะเอายูโรทำไม เก่งเลยเหี้ยอีกนอนแล้ว เอ้ย เอ้าใครฟีฟ่าเป็นกัปตันเหรอไอ้เหี้ย พวกมึงแต่งตั้งเหี้ยอะไรมาเนี่ยหยอก เล่
ไอ้ก้า เล่ เล่เล่สลับไปจ้อง
โอ้ย
เกมนี้นิ่งๆไม่มีอะไรเลย
อย่านะไอ้เหี้ยอย่ามาตลกท้ายนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งยิงกันที่สุดท้ายมึง
มึงอย่ายิงนาทีบาปนะเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยูโรยูโร เอ้ยกองกองเอ้ย เฮ้ย เปลี่ยนตัวฟีฟ่ากดเลยกัปตันบอล ฟีฟ่า
กล้องกล้อง ได้อย่างรั่ว
แต่ ขอเสื้อดิไอ้เหี้ย ไอ้โนตึงเพื่อน
แย่แย่แย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้จุนเอาเรื่องเว้ย เนมาที่ไหน ไม่เป็นไรสวยแล้วเพื่อน ตัวมึงอะกำแพงดิ ไอ้จุนไอ้ฟีฟ่า เออยิงตรงไอ้เหี้ย ไอ้ฟีฟ่าฟีฟ่า ฟีฟ่าเบรกไม่ทัน
เออยูโรคนเดียวเลย แบงค์เข้าเลย แบงค์เข้าเลย เหลือเลย
โอ้ย เออเลนรุ่นใหญ่
เหลือเลยเหลือเลยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ no สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ ยูโรยูโร ยูโรยูโรโอ้ ไอ้ฟีฟ่ามึงลุกขึ้นมาถ่ายมา
บ้าไปนอนกลางพื้น บ้าถ้ายิงเข้าลงไปนอน
โอ้ยเฮียเซนแม่งพลาดเยอะว่ะ ต่อหยอกเพื่อนสู้ๆเพื่อน เซนเอาหน่อยเพื่อน เสียงโคตรดังทีอ่ะ
หวยก่อน หวยก่อนกี้หวยก่อนกี้สัตว์หวยแมนยู
เอ้ย เอ้ย
หวยอะไรก่อนกี้อะไรมึงไอ้แบงค์ก่อนกี้หมด
แบงค์ไปแบงค์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยูโร เฮ้ย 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 ท่านฟีฟ่าครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ปัญญาอ่อนมึงหยุดพูดไปฟีฟ่า
ให้ไม่พูดไหนเฮีย
เออชอบแบบไม่ต้องพูดแล้ว
เออปากไปมึงอ่ะ
รอให้จบครึ่งแรกก่อน เฮ้ย ไอ้ฟีโน่
เฮ้ย
อะไรแม่งเออโง่ เออ โอ้ no โอ้ no
ไหวไหวไหวกันได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โง่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดนกู เกือบแล้วเพื่อน corner corner ถ่าย โจกุนโจกุน
ได้
เกือบคนเกินเนี่ย ไอ้แล้วมึงไม่ถอดฟีฟ่าไอ้สัส เฮ้ย ไอ้กันมาถ่ายดิกูเมื่อยแล้ว
ไม่กูถ่ายไม่เก่ง มาได้หมดแล้วเนี่ยตอนนี้
พร้อมวิ่งไปดีใจแล้ว ชินรวยเอาชินรวย ชินรวย
เตะออกนี่เนี่ยไอ้โห เคลียร์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพชรละ ได้เก็บ ส่งไป
กูนะ
ไม่วิ่งขึ้นไปอ่ะไอ้เพชรมันไม่วิ่งขึ้นไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงนานไม่เคยได้บอลเลยอ่ะ
ไม่เพชรมันไม่วิ่งขึ้นไปวะไอ้มันไปค้ำหน่อยไหมอ่ะ หมวกได้สวยวิ่งเพชรวิ่งดิเพชรวิ่งดิ ดิสามสาม
เฮ้ยเดี๋ยวกูยืน
เฮ้ยแดนนี่แฟง
เฮ้ยแฟง
พี่ยา
เดินเลยบ้าง ก็ต้องถ่ายให้ชินรวย Channel เนี่ยสัตว์ยาวอ่ะ ยอก
ปรับแสงไงวะ ตามปรับแสงไงวะ
มันก็ไม่ชิวไป
เลยิงไกลแบบ ไม่สดยิงแบบยิงแรงเลยอ่ะข้อเสียอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่วนยูโรอ่ะตอนแรกจะยิงแต่ว่าไม่ยิงสักทีกลายเป็นว่าโดนฝ่ายตรงข้ามแย่งไปก่อน กลายว่าเสียข้อนี้ไปอีก ส่วน
มึงนั่งลงไปดีกว่า